เป็นไปไปนี่
ออกซอยทาง
ไงล่ะ
ลงทางอีกแล้วหนึ่ง
หมอมาแยกแยกแยกกัน
อันนี้เป็น ชนบทชนอะไร
มาก็ได้
ใช่ตัวนั้น
เออ หมอชัวแล้ว หาหมอน่ะก็จบแล้วนะ
ฮะ
หาแต่หนักเป็นแต่
ไม่ไม่ ห้า
ผู้หา
คุณชอบกินบ่
เพื่อนเนี่ยปาตนะ
เป็นข้างนอก อ่าอากาศ
ปาตนะ
ชนบท
ก็ว่ามันก็จบตลอด นี่ชวนไปกินบอล
นี่นี่อ่า เออ
แต่กูเข้ามาชวนวิกยังเว้นยังเนี่ย อ้าวไม่ใช่ใช่ โอ้แต่หลอนนี่
ใช่
กายโดนย่างมาแล้วกูทางเขาว่าทางเขาว่ากายบ่นี่เขาว่าเออเออเขามาเขามาบ้านมีบ้านคนแล้วมีชวนวิก เขาชวนวิกเพีย ทางไหนสั่งก็ไม่มีบ้านคนนี่นี่เด้ เขามาบ้านคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เดี๋ยว
ชวนวิกนี่ฮะ
ไปไป อ่า
ใช่ว่าผมมีชวนวิกตลอดเลย โอ้ ชูขี่นี่แหละ
ทางไง
กูจะทาง
ทางลายดิว่าน้องมันนี่ดิ พุ่นพุ่นแล้ว โทรไปดูให้มันบังรูปแว่นหน่อยเส้นทาง
ไปไป
มาพอดีเปลืองน้ำมันเบรกเลยกูขี่แมว
รถมันเข้าไปยังไง เข้าไปอันนี้กัน เบิ่งดูนี่ฮะแม่นบ่นี่ฮะบ่
มา
โอ้คือขี่นี่แหละ
ตามหาสิ่งที่อยากรู้สิ่งที่อยากเห็นอยู่พุ่นอยู่พุ่นมีรถมีรถหลายๆพุ่นเด้อ
โอ้หัวไก่ครับ
เออน้องอากาศตื้นนี่พุ่นโอ้มันเป็นพุ่นได้พุ่นไปโอ้แบบนี้คือเบ็ดมาสะพานตันเนาะโอ้พุ่นต้นไม้ตายมันแม่นมิตรน้ำฮะโอ้นี่แม่นแล้วโอ้ทะเล
นะ แม่บอกเขาลินว่าบอกเขาสกัดถ่ายเป็นถ่ายเป็นผับ
โอ้ถ้ามันไหน
เฮ้ย
คุณแล้วถ่ายคุณหลดแล้วนี่ไหม
เขาสกัดเอารถลงว่าจะจอดอยู่บนน้ำเลย
ให้เอาหลดลง
เขาสกัดเมื่อไหร่มันเขาอยู่พวกตัวเมื่ออยู่ที่ผม
โอ้เพื่อนนี่
อ๋อตัวเมื่ออยู่ที่
คุณแล้วมันขา
เอาหันกันได้
เออในบ้านนะเอาเท่านี้เอาเข้าคุณไป
เฮ้ยห่างมา
ท่านยังคงเป็นภาษาไว้ว่าเป็นถนนภาษา
อ๋อนี่
อ่าอันนี้มันมา
นี่ยังไงเรานั่งขึ้นกัน
อ๋อ
โอ้นี่บ่เขามาเรียนม้ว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 นนี่ยังแน่นี่ไอ้โอ้
อ๋อ
โอ้มีคน
อันนี้
เขาเรียนใช่ไหมเขาเรียน
เล่นอยู่ลมมาแล้ววันนี้แหละมึงสนใจอ่ะ <laughs>
เบิ่งเขาเรียนนี่คือว่าคักอะไรวะ
กินสดเลย
มันเป็นขี้เถ้าเว้ยพระลานมันคือขาว
ไม่เป็นไรดอก โอ้ยเขาเล่นสงกรานต์อันตรายเด้อคนวันนี้แบบนี้
เออตามแบบ
มาแล้วนะ การเจอสงกรานต์ ครับครับรถ โอ้ โอ้ อยากมาเบิ่ง <laughs> มาแล้วก็